สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้าวันนี้หญิงพามาชมนะคะรถยนต์นะคะ Hyundai H วัน รุ่นท็อปสุดเลยคันนี้เป็นรุ่น Deluxe นั่นเองนะคะก็คือออปชั่นมาครบจัดเต็มหมดแล้วนะคะรถจะสวยขนาดไหนไปชมพร้อมหญิงเลยนะคะอ่ามาเริ่มที่ด้านหน้าเลยนะคะคุณลูกค้าคันนี้นะคะเป็นตัวโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะนี่เลยแล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะเขาก็ต้องมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันแบบนี้เลยนะคะมากล้องแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะนี่ตัวนี้เป็นหน้ากระจังโฉมใหม่แล้วนะคะแล้วก็ ถัดมานะคะคุณลูกค้า อ่าเดี๋ยวเรามาชมกันด้านข้างนิดนึงนะคะด้านข้างนะคะก็คือคันนี้นะคะต้องเรียกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะมีเป็นรถบ้านมือเดียวเลยเนาะแล้วก็ถัดลงมานะคะก็คือคันนี้นะคะได้เป็นตัวยางใหม่ด้วยนั่นเองนะคะเป็นยางมิชลินนะคะปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะใครหาอยู่นี่คือเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะ อ่าแล้วก็คันนี้นะคะมีตัวชุดแต่งโครเมียมครอบไฟแบบนี้มาด้วยนะคะนี่เลยทำให้รถเนี่ยดูมีความสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็กล้องรอบคันมาครบหมดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเราถัดมานะคะเราก็มาเริ่มชมกันที่ภายในตัวรถก่อนนะคะเริ่มชมกันที่ภายในตัวรถก่อนเลยเนาะคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งนะคะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อป ออปชั่นมาครบจัดเต็มนะคะเดี๋ยวหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อนเนาะจะได้ฟังว่าเสียงเครื่องยนต์ดีเซลของ Hyundai เป็นยังไงนะคะคันนี้เนี่ยเสียงก็ยังนิ่มๆอยู่นะนี่เลยอันนี้เป็นประตูไฟฟ้านะคะก็คือคันนี้ออปชั่นมาจากศูนย์ก็คือเป็นประตูไฟฟ้ามาจากโรงงานนั่นเองนะคะ ภายในห้องโดยสารก็มีความสวยหรูดูดีเช่นเดิมนะคะรุ่นท็อปสุดเลยอ่าแล้วก็คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัย multifunction ครบหมดแล้วเนาะเป็นพวงมาลัย multifunction ครบหมดแล้วทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะแล้วก็ คันนี้นะคะก็คือมีประวัติ เช็คศูนย์มาตลอดอ่ามีประวัติมี book service ให้นะคะมี book service ให้นี่มีเอกสารที่มาจากของป้ายแดงนะคะแล้วก็มีคู่มือการใช้รถให้ครบหมดเลยนะคะที่สำคัญนะคะคุณลูกค้าคันนี้หากคุณลูกค้าซื้อสดนะคะหากคุณลูกค้าซื้อสดเนี่ยก็คือมีประกันภัยรถยนต์แถมไปให้ด้วยนะคะคันนี้เนี่ยประกันภัยจะหมดในเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะคะก็เป็นของ แอล เอ็ม จี นั่นเองนะคะ เบี้ยประกันอันนี้ก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทอันนี้ก็คือแถมฟรีไปเลยนะคะหากคุณลูกค้าซื้อสดเนาะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นซ่อมอู่ห้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครซื้อสดก็แถมอันนี้ไปเลยที่สำคัญซื้อสดที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง ห้ามลืมเลยนะคะว่าร้านเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ วันนี้จะมาแจ้งราคาพิเศษก็คือเป็นราคานี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ วันนี้ราคาพิเศษราคาเดียวกันไปเลยนะคะ อ่าอันนี้ก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวหญิงจะแจ้งอีกทีหนึ่งก็คืออันนี้เป็นค่าใช้จ่ายที่หญิงไปทำมาเพิ่มเนาะ ก็คืออันนี้นะคะอย่างที่แจ้งว่าคันนี้มากล้องรอบคันหมดแล้ว แล้วก็ คันนี้นะคะหญิงก็ แอบดูนิดนึงอ่าคันนี้นะคะก็แถมฟรีนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หมื่น กิโลไปให้ด้วยนะคะ แถมฟรี เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หมื่น กิโลไปให้ด้วยนะคะ นี่เลยลงบุ๊กเรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนซื้อไปเนี่ยก็คือใช้ไปเลยอีก หมื่น กิโลนะคะอ่าคันนี้นะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้นะคะก็คือเลขไมล์อยู่ประมาณสัก หกหมื่น กว่าๆเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะอ่าเลขไมล์อยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าๆเท่านั้นนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เลยนะคะ อ่าโอเค แล้วก็อันนี้นะคะหญิงต้องแจ้งก่อนว่าพอดีคันนี้ตอนที่หญิงซื้อมาเนี่ยคือรถเนี่ยเขามีตัวฝาท้ายมาแล้วนะคะ แต่ว่าฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้าหนูพูดไม่จบ คือเขามีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้แล้ว แต่ว่า ฝาท้ายไฟฟ้าที่ติดมากับตัวรถเนี่ยเขาค่อนข้างรวนนะคะ หญิงก็เลยเอาเข้าไปเช็คที่ เออเป็นที่ร้านที่เขาติดตั้งมานะคะ เสร็จแล้วทางนั้นเนี่ยเขาก็แจ้งมาว่า ถ้าจะซ่อมเนี่ยก็ซ่อมได้ราคาในการซ่อมเนี่ยอยู่ประมาณที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ซึ่งเขาก็จะเปลี่ยนเฉพาะอะไหล่ตัวที่เสียไปนะคะ แล้วเขาก็จะรับประกันเฉพาะตัวอะไหล่ตัวนั้นนะคะ แต่ว่า เขาก็บอกว่าแต่ถ้าจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยก็คืออยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท เราก็เลยบอกว่าไหนๆซื้อรถทั้งทีเนาะเราก็อยากให้ลูกค้าของเราได้สิ่งดีๆนะคะ เราก็เลยสั่งเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะคะ ก็คือ อันนี้เราก็เสียไปประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะเสียไปอีกประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะ เพื่อไปติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าใหม่ให้กับคุณลูกค้าที่มาซื้อรถคันนี้ไปใช้ต่อเลยนะคะ ก็คือจะได้ของใหม่ไปใช้เลยนะคะ รับประกันว่าไม่มีรวนแน่นอน เพราะว่า ทำมาให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะ ซื้อรถกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยดูรถไม่เป็นก็สามารถ ซื้อรถได้ง่ายๆเช่นเดิมนะคะ ทางร้านของเราเนี่ยรับประกันตัวรถว่าไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ รับประกันการโอนทุกกรณี อ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกันนะคะเดี๋ยวหญิงขออนุญาตเปิดประตูก่อน รับประกันการโอนทุกกรณีนะคะ รับประกันว่าซื้อรถกับที่ร้านเรานะคะ ไม่มีสวมซาก ไม่มีสวมกระดองใดๆนะคะ เลขตัวถังเลขเครื่องยนต์ตรงหมดทุกจุดนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็มาพร้อมด้วยทั้งจอหน้าแล้วก็จอกลางเลยนะคะ นี่เลยเป็นจอของ ตัวฮุนไดเลยนั่นเองนะคะ ออปชั่นมาครบหมดแล้วนะคะ ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ รับประกันว่าไม่มีชนหนักเลยนะ ภายในห้องโดยสารกว้างนะคะ แล้วก็สะอาดเรียบร้อย โอเคหมดเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเรานะคะ ก็สามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเราได้เลยนะคะ หรือ ใครอยู่ไกลนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ หากคุณลูกค้าดูรายละเอียดแล้วถูกใจนะคะ สามารถทำเรื่อง ล็อกรถไว้ได้เลยนะคะ หลังจากที่ล็อกรถแล้วนะคะ หากซื้อจัดไฟแนนซ์เนาะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ และเราก็มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเม็ดอาร์คเนาะว่าเม็ดอาร์คเดิมๆหมดเลยนะคะ หัวน็อตที่แต้มออกมาจากของโรงงานเนี่ยสียังอยู่ทุกจุดนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขใดๆนะคะ อันนี้ให้ดูเนาะซื้อรถมือสองเนี่ยเราก็ต้องดูตามจุดเหล่านี้ด้วยนะคะ ซื้อรถกับที่ร้านเราสบายใจได้นะคะ ได้รถสวยไปใช้แน่นอน แล้วก็อย่างอันนี้นะคะ ก็มีโครเมียมแต่งมาให้หมดแล้วเนาะไฟทงไฟท้ายก็เป็นตัวโฉมใหม่มาหมดแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่า อ่ากล้องอีกหนึ่งจุดนะคะ คันนี้กล้องมารอบคันเลยนะคะ แล้วก็ระบบฝาท้ายไฟฟ้านะคะ กดเพียงเบาๆหนึ่งทีนะคะ ก็คือตัวฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยหญิงตั้งระบบมาให้หมดเลยนะคะ ก็คือมีเปิดได้ที่ตรงประตูด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วที่รีโมทตรงนี้ก็คือใช้ได้นะคะ เราเข้าระบบไว้ให้หมดแล้วนะคะ แล้วก็ มีสวิตช์อีกจุดหนึ่งก็คือที่คอนโซลด้านหน้านะคะ แล้วกุญแจนี้หญิงลืมแจ้งว่ามาสองชุดนะคะ กุญแจนี้มาสองชุดก็คือของโชว์รูมเนี่ยเขาจะให้แบบนี้มาสองอันเนาะพร้อมด้วยรีโมทประตูอันนี้หนึ่งอันนั่นเองนะคะ มาครบหมดนะคะ นี่เลยภายในห้องโดยสารกว้างนะคะ เท่าที่หญิงดูเนี่ยก็คือ ตัวรถขอบขอบเนี่ยคือไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนใด ๆนะคะ คุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนใดๆ เพราะว่าถ้าบางทีรถใช้งานหนักหรือว่ามีการบรรทุกอะไรเนี่ย ตรงขอบตรงเนี้ยเขาจะมีแบบ ร่องรอยนะคะ มีร่องรอยการขีดข่วนเนาะอันนี้ก็คือเปิดให้ดูเลยก็คือไม่มีนะคะ นี่เลยรถสวยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวหญิงพาดูหัวน็อตด้านหลังเนาะ อ่ารถสวยมากหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขใด ๆนะคะ ไม่มีรอยไขใด ๆนะคะ ตะเข็บเดิมหมดนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะคะ นี่เลยค่ะ หัวน็อตเดิม จุดแต้มสีต่างๆ ที่มาจากของโรงงานเนี่ยก็คือเดิมหมดนะคะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนให้ใหม่ไปแล้วนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า <laughs> เซ็ตมาใหม่ เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะคะ จะได้รับประกันทั้งระบบไปเลยนะคะ ใครซื้อไปใช้เนี่ยก็คือฝาท้ายมีปัญหาตอนนี้ก็คือเขารับประกันให้ทั้งระบบฝาท้ายเลยเนาะเพราะว่าหญิงสั่งเปลี่ยนใหม่ไปแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ รถสวยมากนะคะ ที่สำคัญคันนี้เป็นราคาพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคากันนะคะ คุณลูกค้า ใครสนใจต้องรีบจับจองเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่ารถฮุนไดหายากมากๆนะคะ ตอนนี้หญิงเข้ามาไม่ถึงแต่ละคันเนี่ยมาปุ๊บจองปั๊บมาปุ๊บจองปั๊บนะคะ คือตอนนี้ คือปกติเนี่ยที่ร้านของหญิงนะจะต้องมีฮุนไดจอดเนี่ยอย่างน้อยต้องสิบกว่าคันขึ้นไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่ไม่อยากเอามาจอดนะคะ อยากหามาจอดมาก แต่ว่าตอนนี้นะคะที่คงเหลือและยังไม่ติดจองใด ๆนะคะ เหลือคันนี้นะคะ เหลือคันนี้คันเดียวที่เพิ่งเข้ามา คันนี้น่าจะเข้ามาได้วันสองวันใช่ไหมคะเฮีย อ่า ก็คือเข้ามาล่าสุดเลย แล้วคันนี้หญิงยังไม่ได้ทำรีวิว หรือยังไม่ได้ลงขายใด ๆนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็คือรถเข้ามาแล้วเราก็เพิ่งเอาไปทำในส่วนของตัวฝาท้ายแล้วก็ไปพอเราทำเรียบร้อยแล้วเราก็เพิ่งจะมาตั้งขายเนาะ อ่า คราวนี้นะคะก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าราคาปกตินะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิงเป็นราคาพิเศษเช่นเดิมนะคะ คันนี้นะคะวันนี้เนี่ยราคาพิเศษนะคะ รับไปเลยนะคะ เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้า ซึ่งราคานี้นะคะ หากคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะและคันนี้เองเนี่ยก็จะผ่อนเพียงแค่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กับประมาณแบบ ร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คืออันนี้หญิงคำนวณให้ที่ยาวสุดนะคะ เป็น แปดสิบสี่ งวดนะคะ แล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยากจะเพิ่มดาวน์นะคะ ก็สามารถเพิ่มได้เลยเนาะเรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยก็จะลดลงนะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยตอนนี้นะคะ ดอกเบี้ยพิเศษของเราเริ่มต้นที่ สองจุดสี่เก้า นั่นเองนะคะ แต่ว่ารายละเอียดเงื่อนไขเนี่ยสามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดแปด นะคะ แปดเก้าเจ็ด สี่แปดแปดแปด นั่นเองนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะคะ ใกล้กับสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะ ห่างจากสมาคมชาวปักใต้แล้วก็ห้างพาซิโอเนี่ยประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรนั่นเองนะคะ มาไม่ถูกยังไงก็สามารถโทรหาหญิงที่เบอร์มือถือ หรือสามารถ search ใน Google Map ได้เลยนะคะ ชื่อร้านได้เลย ชื่อร้านของเราก็คือ สิบเก้า โพธิ์สีทอง รถมือสองนั่นเองนะคะ Google Map เนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านของเราเลยนะคะ ใครอยู่ใกล้ที่ร้านนะคะ แวะมาดูรถจริง พร้อมทดลองขับ รถคันนี้นะคะ ได้ที่ร้านได้เลยนะคะ แต่ว่าหากคุณลูกค้าอยู่ไกลนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากที่ดูรายละเอียดแล้วสามารถทำเรื่องล็อกรถไว้ได้เลยนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้าน และเราก็มีบริการจัดส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็อย่าลืมนะคะ ซื้อสดกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรา ไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อสด หรือจัดไฟแนนซ์นะคะ วันนี้ก็รับเป็นราคาพิเศษไปเช่นเดิมเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้นะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะ กดแชร์ กดติดตามนะ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ คุณลูกค้า วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย